เอาแล้วต้องขอกล่าวว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะ อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟใหม่ครับนะเป็นเซิร์ฟของ น้องน้องที่รู้จักครับนะเจอกันใน LINE ครับนะอ่าเป็นคนที่ add มาจาก YouTube นะครับนะ ที่ดูผมจาก YouTube แล้วก็มาติดตามผมใน LINE ต่อนะครับนะ ส่วนคนนี้ไม่ใช่น้องนะครับนะคนตะกี้นะครับนะอ่า วันนี้เป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟใหม่นะครับนะเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับนะให้ผมมารีวิวให้นะครับนะเพิ่งสร้างนะครับนะ ส่วนเข้ามาตรงนี้ครับมันจะเป็นการ วาร์ปนะครับนะมาช่วยกันสร้างได้เลยนะครับนะเป็นการวาร์ปอ่าลองคลิกมา นี่เป็น พี วี พี มั้งครับนะอ่า กลับยังไงวะไม่ใช่ป้ายกลับครับต้องเหาะกลับนะยังสร้างไม่เสร็จนะครับนะ ถ้าใครอยากเล่นนะครับนะก็มาช่วยกันสร้างนะครับนะเพราะเป็นเซิร์ฟใหม่ครับเป็นเซิร์ฟไทยด้วยนะครับนะ ส่วน อันต่อไปดูมาดูอันต่อไปอ่านกันได้ครับนะ อันต่อไปคือ เอ่อ ตัดต้นไม้ สร้างบ้านนะครับนะเอาล่ะถ้าใครได้ก็มีพีใต้คลิปนะครับนะอ่ามาดูกันเลย อันนี้มันเป็นสร้างบ้านนะครับนะป้ายวาร์ปก็ยังไม่มีเลยนะครับนะก็เพิ่งสร้างครับนะน่าจะเพิ่งสร้างนะ ถ้าใคร บอกว่ามาจากผมครับนะแอดไปแล้วว่ามาจาก ผมก็น่าจะได้ โอ พี ครับนะ อาจจะได้ โอ พี ครับนะฟังอีกครั้งนะอาจจะได้นะครับนะ เอาละมันจะบิน ไปดูข้างหน่อยครับบินกลับบ้านหน่อยมันป้ายวาร์ปมันยังไม่มีเลยครับนะกำลังสร้างครับแต่กำลังสร้างนะ เอ่อ ก็ดีครับเซิร์ฟก็ดีด้วยครับนะลองมาเล่นกันได้ครับนะเดี๋ยวผมไปดูป้ายวาร์ปอันต่อไปกันเลยครับนะว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ เออป้ายวาร์ปก็มาช่วยกันสร้างครับนะโอ้โหกดผิดแล้ว นะบินไปดูแม่งเลยดีกว่านะเพราะว่าขี้ข้าผมขี้เกียจครับขี้เกียจ เหาะไปเหาะมาครับนะผมก็ขี้เกียจสร้างป้ายวาร์ปด้วย นี่ก็เป็นอะไรเซิร์ฟอ่าไม่มีอะไรครับนะป้าย เออเซิร์ฟนี้ก็น่าจะเล่นมันอยู่ครับเพราะว่าเพิ่งสร้างใหม่ครับนะ ส่วนคนมาช่วยเอามาช่วยกันสร้างก็น่าจะสวยงามกว่านี้ครับนะ คืออะไร ขายพี่บายเหรออ๋อบายครับเขานอนแล้วน้อง เป็นน้องที่ในไลน์ครับนะเป็นน้องที่รู้จักกันในไลน์นะครับ อืมอ๋อทำไมมัน โอเค ผมพิมพ์บอกน้องก่อนครับนะ อ่ามาต่อกันเลยครับนะ ลองบอกว่ามาจากผมนะครับเพื่อ เผื่อจะได้ครับอาจจะได้ โอ พี ก็ได้ครับนะไม่รู้เหมือนกันนะ เออ เป็นเซิร์ฟของน้องครับแต่เจ้าของเซิร์ฟ น่าจะนอนแล้วมั้งครับนะไม่งั้นก็เน็ตหมดมั้งออกไปแล้วครับ คือไม่ได้บอกผมไว้ครับบอกว่าอะไรเน็ตหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ออกจากเซิร์ฟไปแล้วนะครับนะก็เหลือแต่น้องนะครับนะนี่น้องคนนี้ น่าจะสร้างกันสองคนครับนะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ให้ผมมารีวิวให้นะครับนะโปรโมทให้นะครับ ก็ลืมมาช่วยกันเล่นนะครับอะไร โอเคบายโอเคอ่าเดี๋ยวพิมพ์บอกน้องแป๊บหนึ่งนะครับ บาย เอ่อน่าจะไปนอนแล้วมั้งไม่ให้น่าจะตามแล้วมั้งครับนะอันนี้อยู่ประมาณสองทุ่มหรือทุ่มกว่าทุ่มกว่าละนะ เอ่อ น่ะแล้วถ่าย คู่ซะหน่อยยังไง เท่ปะ อ่า โอ้ละ สำหรับคลิปนี้ก็มาโปรโมทกันแค่นี้ยังไม่หมดครับเพราะเป็นความลับนะครับนะ เป็นความลับของเซิร์ฟนี้ครับนะ ส่วนที่ใครอยากจะมาเล่นนะครับนะก็ ไอ พี ไอ พี ใต้คลิปนะครับเหมือนเดิมพูดย้ำอีกละนะ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาด้วยครับนะ สวัสดีครับบ๊ายบายมันเป็นความลับอีกเยอะครับมาดูกันเราจะรู้ว่าเป็นยังไงครับแต่คลิปนี้ขอลาด้วยสวัสดีครับบ๊ายบายบายเค